สวัสดีครับ ผมแยมนะครับจากร้าน RePower Thailand ครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์ลับที่ไม่ลับนะครับ ระหว่าง RePower กับ Lenso ชื่อโปรเจกต์ว่า REPOWER X LENSO นะครับ วันนี้อยู่กับ Audi คิว ห้า โฉม เอฟ วาย นะครับ รุ่นย่อยเป็น ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ อี นะครับ ตัวนี้จะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ แหมคันนี้ใส่ล้อมาสวยงามเลยนะครับ แน่นอนว่าจะเป็นล้อของ Lenso อย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ LITETECH Plus Technology นะครับ ลายเป็น VENOM VNA นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า Offset สามสิบห้า ครับ แหมหล่อลงตัวบน Audi คิว ห้า โฉมนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ระยะห่างระหว่างซุ้มล้อกับตัวล้อนะครับ ก็ยังมีมากอยู่ ทาง Lenso ก็เลยไว้วางใจนะครับ ให้ทาง RePower ทำการติดตั้ง Spring Load เค ดับเบิลยู Suspension ตัว เค ดับเบิลยู เอช เอ เอส นะครับ Spring Load ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งนะครับว่าเจ้า เค ดับเบิลยู เอช เอ เอส บน Audi คิว ห้า โฉม เอฟ วาย นะครับ กับล้อ Lenso ตัว LITETECH Plus Technology ลาย VENOM VNA เนี่ยจะออกมาสวยงามลงตัวขนาดไหนรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look.
ครับติดตั้งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เค ดับเบิลยู Suspension ตัว เค ดับเบิลยู เอช เอ เอส Spring Load ปรับระยะได้นะครับ บน Audi คิว ห้า โฉม เอฟ วาย คันนี้นะครับ ที่ใส่ล้อตัว Lenso Series LITETECH Plus Technology นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย VENOM VNA นะครับ ซึ่งเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คันนี้โหลดลงมาอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับรถยุโรปเนี่ยใส่ล้อ Lenso แล้วออกมาหล่อเหลาแบบนี้นะครับ ก็สามารถโหลดจัดทรงด้วยช่วงล่างนะครับ อุปกรณ์ดีๆจากประเทศเยอรมันอย่าง เค ดับเบิลยู Suspension ที่เป็น Spring Load นะครับ ที่สามารถปรับระยะได้ทำให้ Performance ของรถนั้นดีขึ้นนะครับ การทรงตัวดีขึ้นมีความสบายมากขึ้นนะครับ และได้ทรงที่หล่อแบบคันนี้เลยนะครับ ก็ย้ำกันอีกทีสำหรับคันนี้นะครับ เป็นล้อ LITETECH Plus Technology ขนาด ยี่สิบ กว้าง เก้า นะครับ Offset สามสิบห้า สเปคเนี่ยพอดีกับรถ Audi คิว ห้า คันนี้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Lenso นะครับกำลังทำตลาดสำหรับรถยุโรปนะครับ พี ซี ดี หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มีอย่างแน่นอนครับ และในอนาคตก็ตัว แอล เอส เอฟ นะครับ หรือว่า Lenso Forge เนี่ยที่เป็นทั้ง Square Fitment แล้วก็ Stagger Fitment นะครับ มีไว้ให้เพื่อนๆสายยุโรปอย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่า Lenso เนี่ยรุกตลาดทางฝั่งยุโรปมากขึ้นอย่างนั่นเองนะครับ ก็ฝากผลงาน REPOWER X LENSO Project คันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ Audi คิว ห้า เอฟ วาย ล้อ Lenso LITETECH Plus ชื่อนี้นะครับเบาอย่างแน่นอน ฝากผลงานคันนี้ไว้ให้เพื่อนๆ รับชมกันด้วยครับ
Like Bruce Lee. Okay. Margarita to the brim tip. Black denim need a slim fit. Yeah. Same people that I flex with be the ones.